วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวเกษรเกิดหลำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร ได้จัดประชุมข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคน เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน และการใช้จ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการที่กำหนด รวมทั้งได้กำชับให้บุคลากรทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตโปร่งใส และเป็นที่เชื่อถือของผู้รับบริการทุกคน วันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา นางสาวเกษรเกิดหลำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมงานโครงการ จัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อร่วมส่งเสริม อนุรักษ์ สืบสานประเพณีลอยกระทง และวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น ให้คงอยู่สืบต่อไป ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตร ณ บริเวณหาดทรายแก้ว บึงสีไฟ อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร วันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวเกษรเกิดหลำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางมนัสเนตรดิษปาน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวสมพรทองนาค เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ตรวจแรงงานในสถานประกอบกิจการในพื้นที่ อำเภอตะพานหิน และอำเภอบางนาค จังหวัดพิจิตร จำนวน สี่ แห่ง ต่อมาในวันเดียวกัน นางสาวเกษรเกิดหลำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางบัวขาวสมทวิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวหทัยวาดวันชัย นิติกรปฏิบัติการ เข้ารณรงค์ส่งเสริมประชาสัมพันธ์ ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ และสุ่มตรวจปัสสาวะลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ จำนวน สี่ แห่ง วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดพิจิตร จัดกิจกรรมงานวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดพิจิตร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อประสานพลังเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน โดยจัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับงานความปลอดภัยในการทำงาน ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยเบื้องต้นในสถานศึกษา และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟให้แก่นักเรียนและคณะครู โรงเรียนวัดป่ามะคาบ สามัคคีพิทยาคาร ซึ่งได้รับความร่วมมือในการจัดงานเป็นอย่างดี จากเทศบาลดงป่าคำ นายสมัย และนางศรีไพรศรีรวัตร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่ามะคาบ สามัคคีพิทยาคาร และโรงเรียนบ้านหนองถ้ำ โดยมีนางสาวเกษรเกิดหลำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร เป็นประธานกล่าวเปิดงาน